ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมมีของกินเมืองนะครับ เป็นแกงผักกาดเขียวปีนะครับ อันนี้พอดีแม่เอาหื้อมาจากบ้านครับ แกงผักกาดครับ แกงแบบสูตรเมืองๆนะครับ แกงผักกาดเขียวปี แล้วก็ใส่นะครับ ใส่ปลาหลิมครับ ปลาไปยิงมานะครับเนี่ย ยิงมานะครับ ปลาสลากแก อันนี้ปลาชาติแกไปยิงมาครับ เดี๋ยวผมจะแกงใส่นี่ครับ แกงใส่ผักกาดเขียวปีครับ แล้วก็ใส่ผักจีด้วย ครับ เครื่องปรุงมันก็ แบบสูตรเหนือครับ สูตรผมเองนะครับ สูตรลุงเด่นเองครับ มี หอมแดงกะปิ กระเทียม หอมแดงหอมขาวกะปิใส่ซอยจะไคร้ใส่หน่อยครับ แล้วก็ใส่พริกขี้หนู แล้วผมใส่พริกแห้งด้วย จะได้มีสีนะครับ เพิ่มสีสันครับ ของกินเมืองๆแต่ครับนี่ แกงผักกาดเขียวปีครับตำจนละเอียดนะครับ ครับ ปลาริมหลวง เดี๋ยวผมตำน้ำพริกก่อนครับ ครับ ตำจนละเอียดนะครับ ปกติเขาจะใส่พริกดิบนะครับ แต่ผมก็ใส่ทั้งพริกดิบพริกแห้งครับ เดี๋ยวเพิ่มสีสันครับ ให้น้ำซุป ครับ ปลาช่อนแล้วก็สับแล้วครับ แล้วก็มีผักดิบนะครับ ครับ สับเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ขี่รถกัน 40,000ไป
แต่ว่า ถ้าสู้มาก็จะใส่ผักจีนะครับ
เพราะว่าจ้า
น้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดก็ใส่เลย ใส่พริกแกงครับ
ใส่รถเนี่ยมาปันเอา
ปีแล้วขี่รถกัน7,000
ใส่พริกแกง
ใส่รถเนี่ยมาเอาปันเอา ปันเอากับหัวนี้
ใส่พริกแกงไปก่อนครับ ใส่พริกแกงลงไปก่อน ใส่น้ำล้างครกหน่อย
รถที่เขาคือบัตรเครดิตสักเสียระเบียง ได้400,000นะ มีติด
ใส่พริกไปก็
คือรถถีบเลย
ใส่ปลาครับ ปลาลิมนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับไปยิงมานะครับ
แต่เขาว่าจอด ใส่ท้ายรูป เป็นที่เติมหน้าร้าน
ครับ
ร้านขายรถ
ใส่บาบเลย
นี่แหละ
รอมันเดือดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพวกเขาดูเสือหมอบ แจกกันไป เริ่มต้น กลายเป็นที่เซ็นเตอร์คุ้มค่ากัน
ของไอ้สูตรลุงเด่นก็อาจจะเผ็ดนิดหน่อยนะครับ
แสน
แกงผักกาดพวกนี้ครับ ต้องใส่นี่ครับ ผักจีครับ แต่ว่าต้องรอมันสุกก่อนนะครับ ต้องรอแกงมันสุกก่อนแล้วก็จะเอาใส่ เดี๋ยวรอมันเดือดครับ ครับ เดือดนะครับ เดือดจัดแล้วครับ แล้วก็ผมจะ สูตรลุงเด่นใส่นิดหน่อยนะครับ มะเขือส้มครับ มะเขือเทศ มันจะเพิ่ม สีสันแล้วก็เพิ่ม ความเปรี้ยวนิดนึง แล้วใส่ผักกาดเลยครับ ผักกาดนี่ใส่เลย
อืมหนักอยู่แล้ว3 โมง
แกงผักกาดเขียวปีครับ สูตรคนเมืองครับ
ร้านเขียว กรรมการอะ
ว่าเขาจะต้องเจอกัน
ฮะมันกินแล้วกัน
รับไปแล้ว
แล้วก็
รับ อาจารย์ไปแล้ว
ไป กี่มาเพื่อได้ถึงแรงกัน
วางข้างวางข้าง
ไป เอาไม่เข้าเลย
ใส่หมดนะครับ
เรานี่ครับแบบพริกกันยัง
ยังกำลังแบบสุกเลยอะ
แล้ว ไหนนกอ่ะ
ครับ
เดียว
นะครับ แกงผักกาดนะครับผักกาดเขียวปีครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ
ลืมบอกกลับมากัน
ครับ
เรียกว่าเป็นเหล้าเป็นเหล้าเป็นเหล้า
เดือดนะครับโอ้โหเดือดนะครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ หน่อยหนึ่งเพิ่มรสชาติครับ ผักกาดนี่มันจะออกขมๆหวานๆนิดๆนะครับ แกงใส่ปลาบ้านนะครับ ปลาช่อนนาครับ พุงมันพุงปลาช่อนนะครับ ครับ แล้วผมก็เติม ผงนะผงชูรสครับ นิดหน่อย
อร่อย
ครับ
ป้าคุณไม่ใช้เกี๊ยวหน่อย
ถือว่าสุกแล้วครับ ครับผม
นั่น
ครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ สุกแล้วครับ แกงลุงเด่นนะครับ แกงผักกาดครับ
แลนไป
ใส่ปลาบ้านนะครับปลาเมืองปลาริมบ้านนะครับ ถ้าสุกเดี๋ยวผมก็จะใส่ นี่ครับ ไฮไลท์ของงานครับ แต่ว่าใส่ตอนต้องปิดแก๊สก่อนนะครับ ปิดแก๊สถึงใส่ เดี๋ยวมันจะสุกเกิน เดี๋ยวผมรออีกนิดนึงกันดูมันเขียวๆหน่อย หรือว่าชื่อมันคือผักกาดเขียวปีครับเนี่ย แกงเมืองครับน้ำหวานๆนะครับ ครับ
แล้ว
อันนี้สุกแล้วครับ แล้วก็ใส่ผักจีครับ ใส่ผักจีลงไป แล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ แก๊สเลยมันจะได้หอมผักจีนะครับ เป็นสูตรเมืองนะแต่ครับ คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวปลามันจะเละ ถ้าคนเหนือดูก็ น่าจะเคยกินนะครับ แต่คนภาคอื่นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชอบไหมนี่ครับ มันจะหอมผักนี่ครับ เดี๋ยวตักเลยนะครับ ใส่ช่อนนาครับ แกงผักกาด ครับ
จะได้โดนหัวดูเลย
ใส่ช่อนนาครับ
จะได้โดนหัวดูจะบอกกูขึ้นตัวเลย
แล้วคุณหมดแล้วเบอร์นี้คุณหมด
ขึ้นเยอะแล้วจะได้โดดดิ่ง
ใส่มีหัวปลา
คันใหญ่ๆเพชรจะมาขึ้น
นี่ครับ สูตรลุงเด่นครับ
จะมาขึ้นจะมาได้เป่า
ก็โอเคพร้อมกินเลยนะครับ
จะมา
นี่ครับ
ได้สูบลมเขาว่าต้องสูบลม
แกงผักกาด เมืองผักกาดเมืองครับ เสร็จพร้อมกินของผม โอเคเลย พร้อมลุย นี่ก็มีป่นปลาตัว
อร่อย